การที่คุณพิธาแสดงสปิริตในการที่จะลาออกตรงนี้
อืม
ก็หมายถึงว่าเปิดทางให้พรรคเนี่ยได้
อืม
ตั้งกรรมการบริหารชุดใหม่รวมทั้งหัวหน้าพรรคคนใหม่
ครับ อืม
แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณพิธาจะไม่ได้กลับมา
อ๋อ
ในอนาคตเนี่ยถ้าเผื่อว่าสามารถที่จะหลุดพ้น มลทินต่างๆหรือว่าข้อครหาข้อกล่าวหาต่างๆได้เนี่ย
ครับ
ก็ยังมีโอกาสที่จะกลับมา
อืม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 
จุดหนึ่งที่เราน่าจะมองว่าเป็นสปิริตแบบก้าวไกลก็คือไม่ได้ยึดติดในตำแหน่ง
อืมครับ
แล้วก็เราก็จะได้ดูกันล่ะค่ะว่าวันที่ 23 กันยาเนี่ย
อืม
มันจะตั้งกรรมการบริหารพรรคราบรื่นไหมมันจะมีหัวหน้าพรรคคนใหม่แบบ
อืม อืม
ปกติแล้วก็โหวตกันขึ้นมานะคะซึ่งมันก็ทำให้เห็นว่าพรรคการเมืองบางพรรคเนี่ย
อืม ครับ
นะรอเลือกตั้งหัวหน้าพรรครอตั้งกรรมการบริหารพรรคมาหลายเดือนแล้ว
ครับยังไม่ได้
ก็ยังไม่สามารถทำได้นะแต่ถ้าเผื่อว่าพรรคก้าวไกลเขาทำตรงนี้ได้เนี่ย
<laughs> อืม
มันก็แสดงให้เห็นว่า บุคลากรที่อยู่ในพรรคเนี่ยไม่ได้ติดยึด
อืมอืมอืม
กับตำแหน่งใดๆแล้วก็ไม่ได้ยื้อยุดที่จะต้องอยู่ตรงนี้ถ้ามันมีปัญหาการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้แล้วก็ยืดหยุ่นกับการที่จะต้องเปลี่ยนแปลงไปตรงนี้นะคะ
อืมอืม ครับ อืมอืม อืม งั้นไหนๆพูดถึงคุณพิธาแล้วเนี่ยอยากให้อาจารย์ประเมินคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาตั้งแต่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ต่อเนื่องมาจนถึงเนี่ยฮะช่วงก่อนเลือกตั้งหรือหลังเลือกตั้งและที่ได้เป็นสสอยู่แป๊บหนึ่งเนี่ยอาจารย์มองบทบาทของคุณพิธาในช่วงเวลาที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างฮะ
คุณพิธาเนี่ยมีภาวะผู้นำสูงตั้งแต่ช่วงที่ดำรงตำแหน่ง เป็นฝ่ายค้านอยู่ในสภานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอภิปรายการสื่อสารเนี่ย
ครับ อืม
ก็จะมีประเด็นที่ชัดเจนเนื้อหาที่ ศึกษาแล้วก็ทำการบ้านมาทุกครั้งนะคะนั้นการสื่อสารกับประชาชนออกมาเนี่ยมันจึงมีลักษณะที่ทำให้คนเนี่ย
ครับ อืม
พอใจแล้วเกิดความรู้สึก สิ่งที่ได้นำเสนอไปเนี้ยมันเป็นประโยชน์นะคะ
ครับ
บทบาทที่ทำมาเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้พรรคก้าวไกลเนี่ยประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งครั้งนี้
อืม อืมอืมอืม
ในฐานะบทบาทของหัวหน้าพรรค
ครับ
ที่ทำหน้าที่ฝ่ายค้านในสภาได้เป็นอย่างดีนะคะ
อืมอืม
แล้วก็ บางคนอาจจะมองว่าเป็นบุคลิกของที่ค่อนข้างจะเป็นตะวันตกแล้วก็
อืม
อาจจะไม่ได้พี่นอกพี่เทาแบบไทยๆแต่จริงๆด้วย
ครับ
บุคลิกแบบนี้เนี่ยเราถือว่าเป็นผู้นำที่มีคุณภาพแล้วก็การแสดงออกทุกอย่างเนี่ยก็เหมาะสม
อืมอืม ครับ
นะคะตรงนี้จึงไม่ได้เป็นปัญหาอะไรว่าถ้าคุณพิธาที่ผ่านมาทำได้ขนาดนี้นะคะแล้วก็ตอนนี้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะ
ครับ
จะกลับมาเมื่อไหร่ก็น่าจะเป็นสิ่งที่คนเนี่ยให้การต้อนรับ
อืม เพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่เราคุยกันแล้วว่าโอเคแหละณตอนนี้เนี่ยหัวหน้าพรรคก้าวไกลตำแหน่งนี้ว่างลงไปแล้ว คนต่อไปเนี่ยแหละฮะจะเป็นใครเพราะว่าบางท่านเขาก็บอกนะว่าเฮ้ยเหมือนมาตรฐานมันสูงขึ้นเรื่อยๆความกดดันก็เยอะนะฮะจากคุณธนาธรมาเป็นคุณพิธาแล้วจากคุณพิธาจะเป็นใคร